บ,บรรดาท่านพระวิสุิ์สุภเนรทั้งหลายและบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายบัดนี้เวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้วและเวลานี้เป็นเวลาที่บรรดาท่านทั้งหลายจะพึงได้รับฟังประวัติของบุคคลตัวอย่างซึ่งมีมาในพระธรรมบทโคตะกนิกาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเขาพระวัตหรือว่าตามพระบาลีที่บอกพระรวัตตาเทระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงปรารถึงเรื่องที่แล้วมาได้อ่านได้ผ่านมาว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจา้าได้สเสด็จไปพร้อมไปด้วยภิกษุสองห้าร้อยรูปเพื่อเยี่ยมพระรวัต ที่ป่าตะเกียนหรือว่าป่าตะแกแต่ได้ว่าในขณะที่ไปพระรวัดได้ดินามิตรสถานที่ต่างๆด้วยอำนาจของฤทธิ์ด้วยความจริงท่านเป็นเด็กอายุเจดปีแล้วก็ได้รับฟังคำสั่งสอนขอบรรดาสาวพระงองค์สมเด็จพระชินวรวัดที่ใกล้ๆบ้านของท่านแต่ความจริงคราวนั้น ก็จะไม่ทราบว่าพระอนั้นชื่อว่าอะไรแต่ว่าในวัดนั้นท่านมีพระอระหันต์ทั้งวัดท่านมียามสอนวิธีรัดแบบย่อให้แก่สมณเนริวตะในที่สุดท่านฟังกรรมฐา,านย่อตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตตผลท่านเข้าไปในป่าฝึกฝนจิตของตนด้วยตนเอง ในที่สุดก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไว้ด้วยปริสัมวิทายานความจริงปฏิปทานนี้เมื่อรับฟังแล้วก็คงอย่าจงจะฟังแต่เรื่องความดีที่ท่านผู้ใดทำแล้วจงลอกแบบความดีนั้นมาปฏิบัติจริงจะมีผลเพราะว่าพวกเราไม่ใช่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงจะได้ทำอะไรให้สาเร็จได้โดยตนเองโดยไม่มีใครแนะนำไม่มีแบบไม่มีแผนพวกเราทั้งหมดที่เราเรียกกันว่าสาวกคือรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลอกแบบลอกแผนเอาแบบเอาแผนที่ท่านปฏิบัติด,ดีแล้วมาประพฤติปฏิบัติตามจึงจะมีผล ฉันั้นสำหรับพระรวัตจัดว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศกล์มีปฏิปทาคนที่พวกเราเราพุทธบริษัทจะเพึงปฏิบัติตามดูตัวอย่างท่านรับฟังคำสอนเพียงคำเดียวเพียงครั้งเดียวท่านก็นำไปฝึกผลตนเองพวกเราฟังกันวันละสามสี่ครั้งและบางทีก็มากกว่านั้น ถ้าหากว่าเราจะพยายามฝึกฝนตนเองก็ดูวันว่าจะมีกำไรดีกว่าพระัตตะเป็นไหนไหนวันนี้ขอต่อเรื่องมาวานนี้ท่านกล่าวว่าลำดับนั้นนางวิสาขาจึงได้ถามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ไปที่บ้านของนางเพราะว่าปุภารามนี่นางวิสาขาท่าถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะสร้างถวายแล้วก็รับภาระทุกอย่างในการที่จะเลี้ยงดูพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นอนันว่าเวลาตอนที่ก่อนเที่ยงก็ดีหลังเที่ยงก็ดีนาวิสาขาก็ดีทานาธวินิกาเศรษฐีก็ดีเวลาที่ไปวัดจะไปมือเปล่านั้นไม่มีราเช้าก่อนเที่ยง ก็นำพัตตา,ารไปถวายพระสงฆ์เวลาบ่ายก็นำเพสสัตท,ที่มดาพระสงฆ์ทั้งหลายจะพึงฉันได้ไปถไวายมีเนยใสในคข้นน้ำมันน้ำพึ่งน้ำอ้อยเป็นต้นพระววานางเป็นพระสดาบันนี่จริยาของพระสดาบันท่านเป็นอย่างนี้มีอารมณ์ละมีอารมณ์ไม่ตาอยู่ตลอดเวลา เึงกล่าวว่ามาบรรดาพระสงนั่นหลายไปฉันของเคี้ยวของฉันมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นนามวิสาขาก็ได้ถามบรรดาพิสุทธิ์สงทั้งหลายเ่านั้นว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญท่านนั้นหลายได้ไปที่อยู่ของบริว,วตะเทระกับประชันดาหรือเปล่าในความจริงสมณเลรเป็อายุเจ็ดปี แต่ถ้าว่าท่านได้รรบรรลุอาลัตผลก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่คือเป็นพระเต็มตัวไม่ต้องโสดญาติกรรมเป็นพระเต็มที่และก็เป็นพระเทระคําว่าเทระนี่แปลว่าพระผู้ใหญ่ทรงคุณทุนคุณธรรมเป็นพิเศษข้ารหันารนี่เขายกย่องกันแต่ความจริงไม่ยกย่องพระอรหันต์ไม่รู้เขาจะไปะยกย่องใครเหมือนกันถ้ายกย่องปเทวทัตก็ตาม บรรดาพิสุแก่สองท่านก็ตอบกน,นวิสาขาวโยมาตมาไปมาแล้วไปด้วยกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านนวิสาสนิกถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญก็สถานที่อยู่เขาวเรวัตะเทระนั่นมีเป็นที่รื่นรมน่าเป็นอยู่เป็นสุขสบายดีหรือบรรดาลุงตาแก่สององค์ ยังได้บอกกับเป็นางวิสาขาว่าที่อยู่ของท่านบริวัตะนั้นเป็นสถานที่น่ารื่นรมจะมีแต่ที่ไหนพูดภาษาไทยก็หาอะไรกันแม่หรืออะไรกันโยมโยมไอสถานที่เรื่องน่ารื่นรมของพระนเรวัดนั้นมันมันไม่มีรักก็ว่าอย่างนั้นที่ตรงนั้นมันเต็มไปด้วยไม้เสกแกเป็นเต็มไปด้วยฝากด้วยน้ํา มัก,ก็ท่านบอกว่าเหมือนเหมือนกับที่อยู่ของเปรตมันรกรุงรังบริฝ่ทได้น้ำเป็นป่ารกชัดพระเรว,วัตก็อยู่คนเดียวถ้ามองดูสภาพกันจริงๆแล้วก็พระเรว,วัตเนี่ยมีสภาพเหมือนเปรตที่อยู่ในป่านี่ฟังฟังลุงตาแก่แกว่าไี่แกว่าอย่างนี้นะดันั้นในเวลานั้น ก็ปรากฏว่ามีพระพิสุิ์หนุ่มสองรูปแล้วก็พาพวกเพื่อนๆมากันมารับข้าวต้มที่บ้านนางวิสาขาเมื่อนางวิสาขาถวายข้าวต้มและของเคี้ยวของฉันตามสมควรแล้วจึงได้ถามบรรดาพิสุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นบรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกา สถานที่ที่พระรวัดอยู่เนี่ยจะพัฒน,นาให้มันจบมันสิ้นแมมันแสนจะยากเพราะว่าที่อยู่คนท่านถ้าจะเปรียบเทียบกันกับเทวสภาที่ชื่อว่าสุธรรมาก็เห็นจะยเปรียบเทียบกันไม่ไหวมันสวยก็เทวสภาสิแม่นี่ท่านรู้จักเทวสภาไหมล่ะ เทวสภาที่นาสุธรรมาส,สร้างไว้เอาช่อฟ้าไปชาบสร้างสวมที่บรรดาท้าวสก,กะสร้างสลากันไว้ไปปรากฏบนสวรรค์เช่นดาวดืองสถทวโลกเป็นที่ประชุมของเทวดาที่นั่นจัดว่าเป็นสถานที่มีความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษแต่ทว่าบรรดาพระหนุ่มทั้งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ กลับพูดกับนามวิสาขาว่าที่คองพระเทระที่อยู่นั่นมันสวยยิ่งกว่าเทวสภาไปไหนไหนค,คล้ายๆกับคนแต่งขึ้นฤทธิ์ท่าอย่างนั้นในเวลานั้นทมมหาุบาสิกาวิสาขาได้คิดว่าบรรดาพวกพิสุพวกที่มาครั้งแรกกล่าวไปอย่างหนึ่งคือลุงตาแก่สององค์ได้พูดอย่างหนึ่ง แกพูดบอกว่าที่อยู่ของพระเรวัตนั้นเหมือนกับสถานที่เปรตเป็นที่เปรตอยู่รกรงรังสำหรับพิ่สุหนุ่มพวกนี้ก็กล่าวอีกอย่างหนึ่งพูดว่าในสถานนี้เป็นที่รื่นรมมีความสวยสดก็งามดีกว่าทวสภานายยิงคิดว่าพี่นุพวกที่มาครั้งแรก <c oughs> คงจะลืมอะไรไว้แน่ แล้วก็จะกลับไปเวลาที่พระเถระคลายฤทธิ์ออกเส็จแล้วนี่นาวิสาขามีความเข้าใจเพราะว่าท่านเป็นพระโสดาบันด้วยสัมผัสกับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาส่วนวิสุทธพวกนี้จะไปในเวลาที่พระเถระกาําลังแสดงฤทธินรรมิตระไรไว้เป็นที่สวยสดงดงามนางก็ไม่ได้โต้ตอบว่าย่งไง เมื่อฟังพระนางสองฝ่ายพูดนางก็ไม่โต้ตอบไม่โต้เถียงไม่ได้แสดงความเห็นเห็น้ทั้งนี้เพราะว่าอาศัยที่นางเป็นบัณฑิตคําว่าบัณฑิตก็แปลว่าผูร้รู้คนที่ทรงความเป็นประสูดาบันก็เป็นบัณฑิตแล้วนั้นนางจึงคิดว่าเราจะทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเส,สด็จมา แล้วก็ในเวลาต่อมาไม่ช้านักเวลาครู่เดียวก็ปรากฏว่าบรรดาพิสุบรรดาพิสุสงฆ์ทั้งหลายแวดล้อมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสเสด็จมาสู่เรือนของนางวิสาขาเมื่อถึงที่นั่นองค์สมเด็จพระพุทธกวันก็ทรงเสด็จประทับนั่งเนืออาัศานะที่เขาตกแต่งไว้แล้ว นางวิสาขาจึงถวายของแด่องค์สมเด็จพระ,ระบัณฑิตแก้วเป็นพร้อมไปไดยบรรดาพระวิสุทธสงฆ์ทั้งหลายด้วยความเคารพ <c oughs> ในเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันเสร็จบรรดาพระสงฆ์ฉันเสร็จนี่ท่านฟังแล้วก็ดูมันญ,ญาิของคนที่เขาเป็นผู้ดีหรือว่าคนที่เขาเป็นบัณฑิตยอย่างนางวิสาขา ความจริงนวิสาขามีกิจที่จะถามพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ถามเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันหรือว่าไม่ถามที่เวลาที่พระฉันสําหรับชาวบ้านก็นเนี่ยจะมาโดนบ่อยดีไม่ดีกําลังกิงข้าวแกบอกว่ากมาธุระแกมาทุกมาร้อนแกจะใช้เวลานั้นนั่นแหละนี่เราก็ไม่โทษว่าท่านผู้นั้นเสียแต่เราก็คิดว่าท่านลืมภาระไป ว่าพระกําลังฉันข้าวนะ่ะตามพระวินัยก็ห้ามพระคุยเวลาฉันข้าวพูดกันไปบ้างคุยกันไปบ้างนั่นแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระเพราะว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมวินยัยเวลาฉันข้าวนี่เขาไม่คุยกันแล้วก็ไม่อวดดีไม่อวดเด่นไม่อวดความมิเศษไม่ถ่มตัวไม่อะไรทั้งหมด เวลาฉันข้าก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฉันพร้อมกันไปนั่นก็พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิโกฏสัญญานี่เป็นเรื่องของพระถ้าเวลาคุยกันในเวลากินข้าวเขาไม่ไรเรียกพระก็เรียกคนเมาก็เมื่อคนเมาในที่นี้เขาเริคิดว่าจะพูดไปทีว่าคนที่มีวิสัยนรกติดอยู่ในใจหรือว่าสภาพของใจเป็นสัตว์นรก พระประเภทนั้นและนักบวชประเภทนั้นจึงจะคุยกันในเวลากินข้าวและฉันข้าวเว้่แตดว่ามีกิจที่มีความจําเป็นจริงๆอันนั้นเรื่องหนึ่งต่างหากเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จพัฒกิจแล้วนางจึงเข้าวไปเดาไหวบางคมองค์สมเด็จพระบัทีแก้วและยังกราบทูลถามเฉพาะว่า พันเตยพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจา้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค้าบรรดาฤๅษีสุที่ไปกับพระองค์บางพวกก็กล่าวว่าที่อยู่ของบรริวัตะเทระเป็นป่ารกชัดไปด้วยไม้สแกบางพวกก็กล่าวว่าเป็นที่น่าเป็นสถานที่น่ารื่นรม ที่อยู่ขเขาบริเรวัตเถระตะเบอเขาที่อยู่ขเขาเปเถระนั้นเป็นอย่างไรแน่พระพุทธเดียค่ะในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสนดับคํานั้นแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาแตดว่าอุปาสิกะดูก่อนอมาสิกาสถานที่ที่นั้นจะเป็นบ้านกลดี หรือว่าจะเป็นป่าก็ดีในเมื่อพระหันทั้งหลายอยู่นาที่ใดในที่นั้นก็จัดว่าเป็นสถานที่รื่นรมทั้งหมดทั้งนี้ก็ว่าว่าพระอรหันต์ปรารกเฉพาะพระธรรมวินยัยจะอยู่ในที่ไหนก็ตามพระอรหันต์ทั้งหลายย่อมยังสถานที่นั้นให้เป็นที่น่ารื่นรมเพราะว่ามีอารมณ์อยู่เป็นสุข องมื่อทรงตัดอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระปพิธีแก้วจึงดนทรงตัดเป็นพระพุทธภาสิทว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นบาป,ป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูไม่ประเทศที่น่ารื่นรมทั้งหมดนี่ขอบรรดาท่านหลายฟังแล้วก็จงคิด ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ประกอบพระดรรมถ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขสบายจะอยู่มากโดยกันสักเพียงใดก็ตามทีเรื่องร้ายย่อมไม่ปรากฏถ้าท่านผู้นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบร,รมสุคตใจความข้อน,นี้พระเถระตาอาจารย์แก้ไว้ว่าบรรดาพระอราหันต์ทั้งหลาย ย่อมไม่ได้กายยวิเวกในบ้านก็จริงทีห่หมายความว่าถ้าพระราเนั้งหลายอยู่ในที่ปวงชนเขามีคนมากแต่ว่าท่านนืงหลายไม่ได้กายยวิเวกหมายความว่ากายนี่มันไม่สงับจะยินเสียงจอกแจกจอแจอ,อยู่ตลอดเวลาแต่ถึงกระนั้นก็นดีพระราเนืองหลายก็ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอน คำว่าจิตวิเวกหมายความว่าพระอรหันต์ทั้งหลายถ้ามีจิตสงัเพื่อเกิเลสตลอดเวลาเรื่องความยุ่งภายนอกไม่มีความสําคัญจิตใจของท่านไม่ยุ่งไปด้วยนี่ฟังแล้วบรรดาท่านพิส,นนนส,สุสมณีทั้งหลายและบรรดาอุบาสุกรมบาสิกาทั้งหลายฟังแล้วจงจําจําและจงคิดคิดแล้วปฏิบัติตามแล้วก็ทําให้ได้ด้วย ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ทด้กันมากก็ตามน้อยก็ตามจงอยู่ได้ความเป็นสุขตามที่ก็บอกว่าถ้ารักกันก็จงเกรงใจกันรักนั้นจริงจะถาวรน,นี่เป็นภาษิตโบราณที่พระพวกเราบอกอยู่กับองค์นั้นก็ไม่ได้อยู่องค์นี้ไม่ได้อัิยาสัยไม่ถูกกันถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีเมื่อไหร่จงเปลื้องผ้ากาสาวพัดออกจากกายเสีย เพราะว่าการแสดงการเช่นนั้นเป็นนั้นว่าเราไม่ได้เคารพในพระธรรมวินัยแล้วยังทําตนเป็นอนดาพานอยู่นี่ต่อไปพระเถรกถาจาย์แก้ว่าเพราะอารมณ์ทั้งหลายเพราะว่าอารมณ์ของบรรดาพระราชนหลายมียประมาเหมือนกับของทิพย่อมไม่อาจที่จะทําจิตของพระราชนายเหล่านั้นให้หวั่นไหวได้เพราะเหตุเช่นนั้น พระอรหันต์ท่านจะอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในป่าก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดพระอรหันต์ย่อมมีอารมณ์เป็นสุขตลอดเวลาเป็นอันว่ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเพียงย่อๆโดยใจความในพุทธภาษิตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นบ้านก็ตามจะเป็นป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิประเทศสถานที่น่ารื่นรมทั้งสิน้นพระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้เวลาจบธรรมเทศนาชนเป็นมากก็ได้บรรลุอร,ริยผลทั้งหลายมีประสูติปฏิผลเป็นตน้นนี่ฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนี่ยครับบรรดาพิสุ์สมาเณรทั้งหลายสมัยนั้นเนี่ยเขาฟังคำสอนกันแต่เพียงยอ่อ เพระพุทธเจ้าบอกว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นที่บ้านก็ตามเป็นที่ป่าก็ตามเป็นที่ลุ่มก็ตามเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่าเรื่นรมเข้าฟังกันเพียงเท่านี้อย่างเลวที่สุดเมื่อจบแล้วจุปธรรมเทศนาอย่างต่ำที่สุดชนเป็นมากได้บรรลุพระโสดาปฏิผล แล้วก็มีส่วนมากที่บรรลุถึองอรหัตผลท่านบรรลุกันได้ยังไงเพราะว่าเวลาท่านฟังท่านก็คิดคิดว่าทําไมพระอรหันต์อยู่ในป่าแล้วอยู่ในบ้านสถานที่เราชัดเป็นสถานที่น่าเรีนรมก็เพราะว่าท่านมีอารมณ์ไม่เกาะอยู่ในภูมิประเทศและก็ไม่เกาะอยู่ในร่างกายไม่เกาะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าการทุกอย่างในโลกมันมีความเสื่อมมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นของธรรมดาในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นของธรรมดาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของไม่น่ารื่นรมไม่มีอะไรพิธี่ิขัดขข้องใจเอาฟังไว้แล้วก็จําไว้แล้วก็ปฏิบัติด,ด้วยนะแล้ความจริงแบบฉบับก็เรามีมากกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ทั้งเยอะ แต่ว่าเราทํากันได้หรือไม่แล้ก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าเฉยๆนะไคำว่าว่ากันไปก็หมายว่าถ้าทําไม่ได้แอ่ดีกันไม่ได้ยังเข้ากันไม่ได้ก็สแสดงว่าอยู่ที่นี่กันไม่ได้ก็แล้วกันที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจไล่ใครคนดีอยากได้คนชั่วอยากให้ไปแต่คนชั่วแต่รู้ว่าชั่วจริงๆไม่ไปก็อย่าใส่ให้ไปเหมือนกัน เพราะที่ในเขตนี้เขาลงทุนกันเป็นสิบล้านเขาไม่ต้องการให้คนชั่วอยู่ให้คนดีอยู่นี่คุยกันต่อไปในเรื่องของบริวติวันนี้ก็ไม่จบบรโดอยอีสมสมัยหนึ่งบรรดาบิสุทั้งหลายคําว่าสมัยหนึ่งก็เวลาต่อมานั่นเองคือไม่ใช่เวลาเดียวนั้นหลังจะใช้ข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาบิสุทั้งหลายนั่งสั่งสนทนากันว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายเพราะเหตุอะไรหนอเะครับบาลีบออะไรหนอแลพระศรีวลีเถระจริงเป็นผู้อยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี่หวยมันไม่ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกนะ <c oughs> แล้วก็เป็นเพราะกรรมอะไรพระศรีวลีจึงได้ไม่ในนรก เพราะกรรมอะไรจรึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศโดยหลับและมียศเลิศอย่างนั้นก็หมายความว่าพระศิวลีเนี่ยเวลาจะออกจากท้องแม่เวลาแม่ตั้งท้องอยู่ในท้องถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้วก่อนจากนั้นที่พระศิวลีจะมานะ่ะท่านก็น,นอนในนรกสิ่งการนาน และก็มาเกิดขึ้นแล้วมาเป็นพระคราวไปป่าคราวนี้มีลาบมากเทวดาปรารบพระศรีวลีแต่ผู้เดียวเมื่อการทำบุญคราวนี้เราต้องการถวายหลวงปู่ศรีวลีหลวงพ่อศรีวลีของเราเท่านั้น <c oughs> แม้แต่องค์สมเด็จพระสุนทานคือพระพุทธเจ้าไปด้วยเทวดาก็ไม่ได้ปรารบความจริงพระพุทธเจ้านี่ถ้าเป็นคนที่มีกิเลส เห็นใครเข้ามาบูชาลูกน้องมากกว่าตัวดีหน้าโกรลูกน้องจะลำบากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพวกพ,พี่แกจะอิจฉาเอาแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอย่างนั้นพระองค์ทรงยกย่องถ้าลูกศิษย์องค์ไหนดีก็ยกย่องว่าเป็นพระดีเป็นพระควรแก่การบูชาในลำดับนั้นเวลาที่บรรดาพิสูจน์สมนักหลายโดยทุนนา กำลังปราบโกนว่าพระศิวลีเป็นเพราะกรรมอะไรจรึงได้อยู่ในท่งแม่ทึ้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นเพราะกรรมอะไรจรึงได้ลงไปนในนรกสิ้นกาลนานเป็นเพราะกรรมอะไรเวลาที่เกิดมานี้จึงมีลาภมากจึงมียศใหญ่เป็นที่เคารพของเทวดาทั้งหลาย ในขณะที่มัรดาประสงท์ทั้นหลายคุยกันอยู่นั้นองค์สมเด็จพระพักกวันบรมัยศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระคันธกุดีมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระวิชิตามารณฟังเสียงขง้ามบรรดาประสงโดยที่ประสูตยานคือหูทิพย์คุยที่ไหนพระพุทธเจ้าก,ก็ได้ยินองค์สมเด็จพระมหามุนิง์ใกล้จะเปลื่องความสงสัยของมบรรดาพิสุสงทั้งหลาย สมเด็จพระจอมไตรจรึงได้ทรงสเสด็จมาเมื่อสเสด็จมาถึงแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงสเสด็จประทับอยู่ในคนส่วนข้างหนึ่งและยึงถามบรรดาพิสุทธังหลายว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธังหลายเธอพวกเธอกล่าวอะไรกันพวกเ,เธอพูดอะไรกันเมื่อบรรดาพิสุทธังหลายแลาวเาลั่นกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้า กำลังปรารบเรื่องบุพกรรมของพระศรีวล,ลีพระพุทธเจ้าค่าว่ามีความสงสัยว่าในสมัยที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศา,ศาสดาทรงสเสด็จไปเยี่ยมพระเรวัตตข่าวนี้ปรากฏว่าพระศรีวล,ลีแสดงบุญญาธีการเป็นที่เรื่อมใสของบรนดาเทวดาทั้งหลาย ้าพระพุทธเจ้าท่านหลายเกิดสงสัยว่าทำไมพระศิวล,ลีมีบุญขนาดนี้จึงได้ต้องอยู่ในท้องมันดาทั้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก่อนจะมาก็ได้ตกนรกเสียก่อนเมื่อมาเป็นคนแล้วก็มาบีบบุญใหญ่มีลาบมากพยศศักดิ์มากข้าพระพุทธเจ้า,าสงสัยเป็นอันว่าเมื่อบรรดาพระสงค์ท่านหลายกราบทูลดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบาทีิแก้วก็ส่งพยากรบุพกรรมของบาศีวลีว่าเหตุที่บาศีวลีจะต้องอยู่ในท้องแม่เจ็ดปีปเจ็ดเดือนเจดวันเป็นต้นมาจากคกรรมที่เป็นอกุศลอะไรแต่ดูว่าบรรดาท่านวิสุทธสมณเณน,นำญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่เราจะพูดกันมันก็หมดเสร็จแล้วนี่เพราะเวลามันหมดสำหรับเรื่องนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อทีนี้ไปก็จะนำมาเรื่องราวในมหาสติปัฏฐานาสูตรมาพูดกำบรรดาแต่พุทธบริษัทต่อไปตามสมควรพอสมควรกับเวลา